สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้อากาศยามค่ำคืน ช่างเยือกเย็น ชวนให้ใจหวิวหวิว นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่เล่าขานกันมา ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมที่ซับซ้อนยิ่งนัก เหมือนดังเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับหมอเอก หมอหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา จนกระทั่งได้ไปเผชิญหน้ากับความจริง ที่ทำให้ขนลุกขนพองเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชายป่าที่ห่างไกลความเจริญ เคยมีวัดแห่งหนึ่ง ชื่อวัดบ้านกล้วย เป็นวัดเก่าแก่ แต่ทรุดโทรมจนแทบไม่มีพระจำอยู่เลย เหลือเพียงเจดีย์เก่าคร่ำคร่า และกุฏิที่ผุพังตามกาลเวลา ชาวบ้านเขาก็เล่าลือกันว่า กลางคืนมีผีผู้หญิงแก่ๆ คอยหลอกหลอน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ หมอเอกของเรานี่สิ พอบ้านใกล้ๆ มีคนเจ็บคนป่วยหนัก แต่หมอในตลาดอำเภออยู่ไกลนัก เขาก็ต้องจำใจเดินทางเข้ามาหมอในป่านี้เอง พอตกค่ำยามที่แสงตะวันลับฟ้าไปแล้ว หมอเอกก็นั่งรอคนไข้ที่กุฏิหลังสุดท้ายที่ยังพอมีสภาพพออยู่ได้ เขาจุดตะเกียงน้ำมัน กลิ่นควันลอยอวนชวนให้เวียนหัว จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนคนกำลังเดินย่องๆ อยู่รอบกุฏิ หมอเอกก็คิดว่าคงเป็นหมาวัดมั้ง แต่เสียงมันหนักแน่นเกินไป เหมือนรองเท้าส้นสูงของใครบางคนกำลังเดินวนไปมา ยิ่งฟังยิ่งขนลุก ทีนี้เสียงเดินก็หยุดลงตรงหน้าต่าง พอหมอเอกค่อยๆ หันไปมองผ่านช่องไม้ผุๆ ปรากฏว่าเห็นเงาดำทะมึนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วเงาก็ค่อยๆ ลอยขึ้นช้าๆ ราวกับไม่มีเท้าติดพื้น ขนแขนหมอเอกนี่ลุกซู่ไปหมด หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก เขาเห็นดวงตาคู่หนึ่ง สีแดงก่ำจ้องมองเข้ามาที่เขาอย่างไม่กระพริบ ประตูไม้เก่าๆ ก็ค่อยๆ แง้มเปิดออกอย่างช้าๆ ช้าเสียจนน่าใจหาย แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆ ปรากฏตัวชัดขึ้น เป็นหญิงชรานุ่งโจมกก สภาพคล้ายศพที่เน่าเปื่อย ใบหน้ามีแต่หนองไหลย้อย ดวงตานั้นจ้องเขม็งมาที่หมอเอก พร้อมกับเสียงแหบพร่าที่ดังออกมาว่า แกมาดูข้าทำไม แกไม่ใช่คนของมัน ไอ้หมอเอก แกจะมาช่วยมันอีกแล้วหรือ ข้าเจ็บ เจ็บมานานแล้ว หมอเอกตกใจแทบสิ้นสติ เขาเห็นภาพอดีตผุดขึ้นมาในหัวราวกับหนังฉายซ้ำ ย้อนกลับไปสมัยที่เขายังเป็นหมอช่วยงานอยู่ที่โรงพยาบาล มีหญิงชราคนหนึ่ง ถูกทิ้งให้อดอยากตายอยู่ในบ้านผุพังข้างวัดบ้านกล้วยนี้ เพราะลูกหลานใจดำเอาไปฝังชิงทรัพย์ แล้วก็ไม่มีใครสนใจจะเหลียวแล จนเธอตายไปอย่างทรมาน และนั่นแหละกฎแห่งกรรมได้ตามสนองลูกหลานของนางไปทีละคน หนี้แค้นนี้ยังไม่หมดสิ้น ส่วนหมอเอกเองก็พลั้งเผลอไปรับปากช่วยลูกหลานของคนเหล่านั้นไว้ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังจะไปมีส่วนร่วมกับความแค้นของวิญญาณที่ถูกทอดทิ้ง ร่างหญิงชราที่ปรากฏนั้น คือวิญญาณของนางที่รอคอยทวงแค้นมานานแสนนาน หมอเอกเห็นดังนั้นก็แทบสิ้นลม ภาพความโหดร้ายของกฎแห่งกรรมที่ตามหลอกหลอนมิเสื่อมคลาย ยิ่งทำให้เขาหวาดผวา สับตีนแตกวิ่งหนีออกมาจากกุฏิหลังนั้นโดยไม่คิดชีวิต ตั้งแต่นั้นมาหมอเอกก็ไม่เคยเหยียบย่างเข้ามาในวัดร้างแห่งนี้อีกเลย และเรื่องราวนี้ก็สอนให้รู้ว่า การทำดีนั้นย่อมได้ดี การทำชั่วนั้นหนียังไงก็ไม่พ้นผลกรรมที่ตามทันเสมอ ขอให้ทุกท่านจงประพฤติดี ทำดี คิดดีเถิด ขอให้พระคุ้มครองครับ